เอออุ้ยตายแล้วกลุ่มเดียวกันเลยเห็นกลุ่มเดียว
นี่ค่ะ อีกโอ้ยดอกสวยเลยพี่ตา
เออ โอ้โห
ทำไมมีแต่เห็ดสวยๆวันนี้
งามงาม
<laughs> งามเหมือนคนเก็บ
โอ้ตายตายเก็บก่อน
นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง งามๆค่ะเห็ดป่านี้ ใช่ไหม ดอกก็ให้เจอ นี่ค่ะ จะเต็มตะกร้าแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถูกใจพี่ตาวันนี้เห็ดเยอะมาก ถูก
เดินก็เหนื่อยไม่รู้กี่ร้อยโล
ถูกใจพี่ตาเห็ดเยอะวันนี้ นี่ค่ะ เจอแต่ละกลุ่ม อุ้ย เจอแต่ละกลุ่มเยอะมาก เอ้าทำไมมันเอาไม่ขึ้น กลัวหัก
นี่อีกแล้ว นี่อีก
อืมมีอีกเหรอ
นี่ นี่นี่อีกนึง
โอ้โห เอาไปเจออีก
มาอีกมาอีก
นี่ค่ะนี่ค่ะ ว้ากลุ่มนี้หกเจ็ดแปดดอก
ข้างหลังเนี่ย
ข้างหลังอีก
แหวกแหวกนี่อีกสองดอก
ตายตาย
อุ้ยหัวหลุด
นี่ค่ะ นี่ค่ะกลุ่มเดียว กลุ่มเดียว ดูผลงานพี่ตาค่ะ
มามาตรงนี้ ตรงนี้
ไหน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 
สองดอก
โอ้ย ตาดีสุดๆตาสมชื่อเลย นี่ค่ะ อืม เยอะเยอะเยอะ
สุดสุดสุด
เอาหัวหายไปไหนหัวหลุด หัวหลุด
โอ้โห ถ้าไม่มาวันนี้กูเสียใจตาย
นี่ กองเดียวที่เดียวโอ้นี่อีกดอกพี่ตามาดูนี่ ใครเห็นเห็ดมั้ง ขอถามหน่อย โอ้ยลูกน้อยหอยสัง นี่ค่ะ เยอะเอาเก็บเก็บ
เยอะจัดเยอะจัด
เก็บเก็บ
แล้วเห็ดสวยงามมากเลยเนี่ย
เห็ดสวยวันนี้ เห็ดเผือกเห็ดเผือกค่ะ สามสี่ดอก โอ้ย สี่ดอกงามๆค่ะ อีกดอกนึงค่ะอีกดอกนึงเอาพี่ตาเก็บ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  เก็บนี่ค่ะอีกหนึ่งดอก โอ้ขาอยู่ไหนอะพี่ตา
เดี๋ยวพี่แกะเองพี่แกะเองพี่แกะเองไม่ต้องพี่พี่มีถุงมือพี่ถุงมือ
โอ้ยขายาวดู ดูมือไก่นี้
ใช้ถุงมือใช้ถุงมือ
อยู่ตรงนู้นขา
ใช่ <laughs> เทเลโฟน
<laughs> ขุดขุดเห็ดค่ะ บาด อัลโหล
นี่ค่ะ
บาดอย่างงามค่ะนู่น ล้นตะกร้าแล้วค่ะ มาเจอป่ามาเจอป่าใหม่ล้นตะกร้าเลยค่ะ นี่
ฟลุกค่ะฟลุก
ฟลุกค่ะฟลุก นี่
จอดไปทั่ว
นี่จอดไปทั่วนี่ค่ะพี่ตาเก็บนี่ด้วย
ค่ะ พี่เก็บเองไปเถอะ
เอา เต็มตะกร้าแล้วค่ะเครื่องบินจะมารับเห็ดแล้ว
โอ้โหมันเยอะอย่าง
ไปไป นี่ค่ะอีกดอกนึงค่ะ โอ้ยเอาไม่หวาดไม่ไหวเลยวันนี้ นี่ เยอะ
เพราะว่าไอ้มันไอ้นี่เรือเออพี่มีถุงมือ
ถุงมือ ขุด แผนกขุดค่ะ พาดขา โอ้ยสวยสวยผิดรูปิดปิดรูปิดรู
ปิดขวย
ปิดขวย
ไอ้นะ
นี่ค่ะยังสวยเลย
น้องน้องคนก็เรียกปิดขวย
โอ้ย เห็ดป่านี้ขาอ้วนๆขาอวบๆถือจะไม่ไหวแล้ว
เอาอ้วกอ้วก
ดอกเดียว
แถวเดนมาร์กอะ
เยอะเหรอ
เขาบอกเยอะมาก
ไม่ต้องไปเดนมาร์กหรอกที่นี่ก็เยอะแล้ว <laughs> นี่ก็เก็บไม่ไหวแล้ว โอ้ย คนเก็บเห็ดแต่ไม่กินเห็ด เก็บแต่ไม่ชอบกินกันค่ะ ชอบเก็บเห็ดไม่ชอบกินเห็ด นี่ค่ะอีกหนึ่งดอก สีสวย นี่อีกดอกนึงพี่ตา เอ้ย แข็ง
นี่
ไหน
เยอะว่ะแต่ไม่รู้จะได้
ป๊าดพี่ตา
ใช้ได้มั่งไม่ใช้ได้มั่งสวยเนอะ
นี่ นี่อีกหนึ่งดอกค่ะ เหรอ อันนี้ใช่ไหม โอ้ยเน่าค่ะ โอ้ยหัวแข็งไม่เอาเน่า
ก็ใช่ไง
เวียนไปเวียนมา
ก็เวียนไปเวียนมาพี่ถึงบอกว่า
มาเจอดอกสวยที่เดิม
อย่าเชื่อใจพี่
โอ้ย
อย่าเชื่อตาพี่
เดินไปเดินมาอยู่ที่เดิมค่ะ ดอกสวยเลย หรือเพิ่งเกิดเมื่อกี้
อือ
<laughs> เอบก็เจอ อย่าหลบซ่อนฉัน เดี๋ยวจะเน่าทิ้งอยู่ในป่า <laughs> ฉันพากลับบ้านลูก นี่ค่ะ แอบต้นไม้อยู่ นี่ เห็ดบอกว่าแอบก็ยังเจอ อย่างสวยเลย นางอาย สามดอกเลยพี่ อยู่ติดถนนเลยค่ะสามดอก คนก็มาแล้วแต่ว่าเห็ดรอเราไง เพราะว่าเห็ดมันรักเราไง <laughs> เห็นไหมดอกอย่างสวยอย่างงามเลยมันรอเราไงพี่ตา
เออไปล่าเห็นไหม
เพราะเราไม่ได้
จริงจังที่พี่บอกแหละมันจะออกข้างถนน
อือ นี่อุ้ยกระเด็นนี่ค่ะสามดอกอย่างสวยค่ะ ติดถนนเลยค่ะ
ฝั่งนี้พี่ยังไม่ได้เดินเลยนะเนี่ยเรา
นี่ค่ะ <laughs> ติดถนนเลย นี่อีกสามสี่ดอกเนี่ย สวยๆเลยค่ะอยู่ใกล้กัน นี่นี่ นี่ค่ะ อุ้ยเจอกองโตอีกแล้วทีนี้ นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง ยังไม่ได้เดินที่เจอคุณตาน่ะ นี่กลุ่มเดียวค่ะ กลุ่มเดียวหกดอก นี่ค่ะ หกดอกค่ะเข้าสู่สภาพเดิมอีกแล้ว สภาพเห็ดเยอะ อีกสองดอกอ้วนๆค่ะ นี่ใกล้กัน ทำไม แบกหนัก นี่ค่ะ เดี๋ยวก็เฮลิคอปเตอร์มารับ ใกล้ๆกันเลยค่ะสองดอก
นี่เราไม่ตัดไปหมดเลยเนี่ย
ก็ได้ไหม ก็ได้เห็ดไหม ก็ได้อยู่แล้วแหละเห็ดเยอะอยู่ป่านี้ เจอฝรั่งสามคนมาก่อนอีกแล้ว นึกว่ากินแต่คนไทย <laughs> ฝรั่งก็มาหา เจอเหรอพี่ โอ้ยอย่างสวยเลยอะ ของพี่ตานี่ค่ะ นี่อีกดอกนึง นี่อีกสองดอก นี่เห็นไหมเขาไม่เจอหมดหรอก ฝรั่งมาก่อนแต่เขาไม่เจอ เราตาดีกว่า คนไทยตาหากิน <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกนึงค่ะ นี่ แอบอยู่อีกหนึ่งดอกพี่ตา นี่ค่ะ สวยเลย เหลือตาฝรั่ง <laughs> เหลือตาฝรั่งฝรั่งมาสี่คน นี่ เอ้า เจอดอกหัวหลุด เจอไหม ไม่เอาเอ็ดยากจังไก่ หัวหลุดเฉยเลยค่ะ อีกดอกนึงค่ะ อยู่ใต้ดิน นี่ อีกสองดอก นี่ค่ะ สองดอกสองดอก นี่ อีกหนึ่งดอก เห็ดป่านี่ขาลึก ไหนอะ ทำไมมันไม่ขึ้น ขายาว แอบแอบ แอบ นี่ค่ะแอบอยู่สองดอกค่ะ แอบก็เจอขุดแล้วค่ะ <laughs> แอบก็เจอ นี่ค่ะ
เนี่ยจะได้จะได้แบบว่าอุ้ยนี่ดอกหนึ่ง
ก็นั่นไงสองดอกไหนอ่าฮะ
โน นี่
เนี่ยสองดอกค่ะ
สามดอกสี่ดอก
อือนี่นี่
อ๋อนี่ไม่ใช่นะมันร่นนั่น
โอ้ย อุ๊บ สวยเลยค่ะ โอ้ยของพี่ตาก็สวยอู้ขา ยังกับขาพี่ตาเลย ยาว <laughs> ขาไก่สั้นขาพี่ตายาว
เพื่อนโทรมากันครับ
อีกดอกนึงค่ะ โอ้ยนี่ดอกเล็กด้วย เอา
เหมาะใจนะ
<laughs> มาอยู่ใต้ตะกร้า เอาตะกร้าเห็ดมาวางเจอเห็ด นี่ค่ะ ตุปุติปิ แม่นอนอยู่อย่างสวยเลยเนาะ นอน นอนยาวอุ้ย <laughs> อะไรนี่
ขา
นี่ขาเห็ดเลยนี่ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ
เต็มตา